ครับสวัสดีครับวันนี้โครงการมะนาวแลกกระถางนะครับ ดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ โครงการมะนาวแลกกระถางนะครับบ้านสวนณภัสนันท์ครับวันนี้โอ้โหครับ ทีมงานมากันเยอะแยะเลยครับ เยอะแยะเลยครับ อ่า นะครับโอ้โหเป็นอะไรที่ ที่หลายคน ไม่คาดคิดครับโครงการนี้จะเกิดขึ้นได้นะครับโครงการมะนาวแลก กระถางบ้านสวนณภัสนันท์นะครับขอบคุณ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 ครับ โอ้โหนะครับมีอีกครับมีอีก นะครับจุดนี้ สี่สิบเก้ากระถางนะครับ อ่าไปแล้วครับ โอเค นะครับโชคดีทุกท่านนะครับ โอ้โหครับผม อ่าเรามีโครงการดีๆแบบนี้เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบนะครับโครงการ มะนาวแลกกระถางของ บ้านสวนณภัสนันท์นะครับ เดี๋ยวติดตามนะครับว่า ปีใหม่นี้บ้านสวนณภัสนันท์จะมีอะไรมา แลกเปลี่ยนนะครับขอบคุณมากครับที่